เคยได้ยินไหมครับว่าอย่าพยายามเอาชนะนายตลาดหรือ Mr. Market นายตลาดคืออะไรนะครับ ราคาหุ้น หรือราคากองทุนราคาบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยการที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงอย่างที่เรารู้กันมันไม่ได้มีคนตั้งให้ แต่ว่ามันเกิดจากสภาวะของตลาดก็คือว่า demand แล้วก็ supply ถ้าสิ่งไหนสินทรัพย์ใด มี demand สูง นะครับแต่ supply น้อยราคาก็จะสูง เหมือนกับมีแหล่งน้ำอยู่แหล่งหนึ่งคนต้องการน้ำเยอะราคาน้ำก็จะสูง แต่ถ้าเกิดแหล่งน้ำแหล่งนั้นมีเยอะมากและคนมีจำนวนต้องการน้อย ราคาก็จะต่ำนั่นนะครับ ก็คือว่าการต่อสู้กันด้วย demand ของ supply ของคนในตลาด เราเรียกว่าเป็นมิสเตอร์ตลาด มีตัว bias ตัวหนึ่งที่ผมวันนี้อยากจะมาพูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นผมเองนะครับ เห็นว่าหลายคนนักลงทุนที่โดนนายตลาด ลากไปเชือดนะครับ คืออะไรนะครับ ตัวมันจะมีเกิด bias มาตัวหนึ่งชื่อว่า non Conformity Bias นะครับ non Conformity Bias ก็คือว่า bias ที่เราเชื่อตามกันจากคนหมู่มากนะครับ จะพูดว่าอุปทานหมู่ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางทีมีหุ้นตัวหนึ่งเข้าไปในตลาด บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ดูงบการเงิน เรายังไม่ได้ดูทิศทางดู financial model ดูถึงรูปแบบธุรกิจของเขาเลยนะครับ ก็ตัดสินใจซื้ออันเนื่องมาจากว่าคนส่วนมากบอกว่าดี หุ้น IPO ตัวนี้ดีแน่นอนแล้วก็ไปลงทุน นะครับ โดยที่เชื่อกับคนส่วนมากเป็น bias ชนิดหนึ่งซึ่งค่อนข้างน่ากลัวมาก และแน่นอนเมื่อมีคนหมู่มากเข้าไปเชื่อก็ไปทำการซื้อซื้อซื้อ พอหุ้นเข้า IPO จริงๆ ลงมาที่ตลาดรองราคามันก็ถูกพุ่งขึ้นไปโดยบางครั้งอาจจะไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาสูงขึ้นไปขนาดนั้น นะครับ อันนี้ต้องระวังเพราะวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนที่ถือพอร์ตใหญ่อยู่ หรือว่านายตลาดซึ่งไม่ได้มีตัวจริงนะครับ เป็นคนที่ถืออะไรใหญ่อยู่ ต้องการจะปล่อยเพื่อเก็งกำไร แล้วก็ได้ล็อกกำไรของตัวเองต้องการเรียบร้อยแล้วนั่นแหละครับ ราคาของ demand มันน้อยลงไป มันก็จะทำให้ราคาลงไปโดยที่ไม่ได้มีปัจจัยอะไรรองรับ เหมือนกับโลกของคริปโตเคอเรนซีซึ่งบางทีเราจะเห็นว่า พอมีคนดังคนหนึ่งเข้าไปซื้อในเหรียญคริปโตสักสกุลหนึ่ง คนก็แห่ตามเข้าไปซื้อ โดยที่ยังไม่ได้รู้เหตุปัจจัยเลย รู้อย่างเดียวว่าน่าจะดี สุดท้ายราคาก็ขึ้นไป เราก็ไปซื้อตาม แล้วเราก็ติดดอย เพราะว่าเขาไม่นิยมแล้วนะครับ การลงทุนที่ถูกต้องจริงเนี่ย เราควรจะต้องรู้ศึกษาความรู้สินทรัพย์ที่เราไปลงทุน เพราะอย่าลืมว่าเงินนะครับเป็นเงินที่เราเสี่ยงลงทุนลงไปนะครับ มันทำให้ หยาดเหงื่อแรงงานที่เราหามาเนี่ยเป็นความตั้งใจมุ่งหวังที่เราต้องการจะเก็บไว้ใช้ในยามแก่ยามเฒ่า หรือเอามาต่อทุน หรือเอามาใช้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกหรือว่าให้ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ควรจะต้องศึกษาแล้วก็รู้ถึงสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าปล่อยให้นายตลาด อย่าปล่อยให้ใครลากเราไป เราอย่าเป็นแกะดำผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงน่าสนใจมากนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่ตามๆกันมาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าผมฟังมาจากที่ที่หนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากเลย ก็คือว่ามีเมื่อก่อนมีวัดอยู่วัดหนึ่งซึ่งไม่ค่อยใหญ่มาก ก็มีเจ้าอาวาสนะครับ ทุกวันนะครับ ตอนช่วงประมาณบ่ายสามถึงประมาณ1 ทุ่มเนี่ยเจ้าอาวาสก็จะนำ ทุกคนพระในวัดทุกคนเนี่ยมานั่งสมาธิกันที่ โบสถ์นะครับ แต่ก็จะมีแมวดำอยู่ตัวหนึ่งซึ่งก็มาวนเวียนแถวนั้นนะครับ ก็จะมาคอยรบกวนพระในวัดนะครับ เจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค ก่อนที่จะนั่งสมาธิขอให้เรานำ ให้ พระรูปหนึ่งนะครับ เอาแมวตัวนี้ไปผูกไว้กับโคนต้นโพซึ่งอยู่ติดกับวัดติดกับโบสถ์นะครับ แล้วก็พอนั่งสมาธิเสร็จก็ค่อยปล่อยออกมาทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้เป็นประจำจนกระทั่ง เจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้มรณภาพไปแล้วก็มีเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามานะครับ ก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ด้วยความที่เกรงว่า แมวจะวุ่นวายก็ไปผูกไว้ใต้ต้นโพเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ เด็กวัดนะครับ หรือพระที่เอาไปมีหน้าที่ผูกประจำเนี่ยก็ได้สึกออกไป แล้วก็พระ ที่เป็นเจ้าวาดนะครับรูปใหม่ก็มรณภาพไป ก็มีเจ้าวาดรูปใหม่แล้วก็พระองค์ใหม่เข้ามาอยู่ นะครับ แต่วัดก็ยังคงดำรงประเพณีเช่นนี้อยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งแมวดำตัวนั้นเสียชีวิตไปนะครับ พระในวัดเจ้าวาดก็เลยบอกว่าให้พระในวัดไปหาแมวดำมาหนึ่งตัว พอหามาได้เสร็จก่อนที่จะนั่งสมาธิก็เลยผูกไว้ที่ต้นโพข้างๆกับโบสถ์ นะครับ เห็นไหมครับ จากเดิมเนี่ยที่ทำกันโดยมีเหตุผลว่าแมวประกวน แต่ตอนหลังเนี่ยทำกันเพราะว่าทำตามกันมาโดยที่บางทีอาจจะไม่ได้รู้อะไรเลย ไม่ได้รู้สาเหตุที่แท้จริง ก็มีการประเพณีว่าคิดว่าการที่เอาแมวไปผูกไว้ตรงต้นโพนั้นก็คือเป็นการที่ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้าไปรบกวนตอนพระนั่งสมาธิ ซึ่งผิดจากอยู่ตรงแรกเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่ชื่อว่า bias ที่ชื่อว่า norm conformity นะครับ bias นั่นเองนะครับ ฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็พยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยและสิ่งที่เราคิดจะลงทุนในสินทรัพย์ใดเราได้ดูมาดี ศึกษามาดีแล้วก็ถูกต้องแล้วที่สุด ผมนิษณากิจหนองคำสวัสดีครับ